สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่อง ประโยชน์และโทษของขยะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะเด็กๆ
เรื่องหมู่บ้านไม่เป็นไร ณ หมู่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่ง มีชื่อหมู่บ้านว่า หมู่บ้านไม่เป็นไร เพราะทุกคนในหมู่บ้านนี้ มีนิสัยมักง่าย และไร้ระเบียบวินัย ในการทิ้งขยะสิ่งสกปรกต่างๆ แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ซึ่งมีนิสัยแตกต่างจากคนในหมู่บ้าน ผู้เป็นพ่อทิ้งขยะในถังขยะทุกครั้ง ผู้เป็นแม่ก็เก็บกวาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ และผู้เป็นลูกก็ช่วยดูแลต้นไม้ในสวน โดยแตกต่างจากเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ที่มองว่าครอบครัวของเขานั้นเป็นครอบครัวที่เข้มงวดเกินไป ไม่ผ่อนคลายเหมือนกับคนอื่นๆ วันหนึ่งเกิดมีฝนตกอย่างหนักน้ำไหลทะลักเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านต่างไม่ระวัง เพราะคิดว่าน้ำไม่น่าจะท่วมนะ จึงใช้ชีวิตกันอย่างปกติ แต่เวลาผ่านไปไม่นานนะ น้ำก็ท่วมทั้งหมู่บ้าน เพราะพวกขยะที่พวกเขาทิ้งเรี่ยราดทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ส่งกลิ่นเหม็น และได้รับความเสียหายต่างๆ ตามมา เว้นแต่บ้านของครอบครัว พ่อแม่ลูกที่รักความสะอาดเรียบร้อย และมีวินัยในการทิ้งขยะที่บ้านของเขาไม่มีขยะอุดตัน และมีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างมาขอความช่วยเหลือ และขอคำแนะนำ โดยที่ครอบครัวนี้ก็ได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี เริ่มจากการทิ้งขยะควรทิ้งในถังขยะทุกครั้ง และต้องคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกันและกันตลอด เมื่อทุกคนปฏิบัติตาม จากหมู่บ้านที่ไร้ระเบียบ และเต็มไปด้วยขยะก็กลับมาสวยงาม สะอาดตา และไม่เคยน้ำท่วมอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีระเบียบวินัยในทุกๆที่เป็นเรื่องที่ดี เราไม่ควรปล่อยปละละเลย หรือรักความสบายมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา เหมือนการทิ้งขยะ เราต้องทิ้งขยะในถังขยะเท่านั้น ไม่ควรทิ้งเรี่ยราดจนทำให้เกิดปัญหาขยะสะสมทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมตามมาได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ ชอบนิทานเรื่องนี้ไหมเอ่ย
ช่วงคำถามน่ารู้ ข้อที่ 1 เด็กๆคิดว่าในหมู่บ้านเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นคะ ข้อที่ 2 เมื่อมีขยะมากๆ จะส่งผลต่อเราอย่างไรบ้างคะ ข้อที่ 3 ถ้าเด็กๆอยู่ในบ้านที่มีแต่ขยะเยอะๆ เด็กๆจะทำอย่างไรกับขยะคะ เรามาร่วมกันหาคำตอบกันเถอะค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของขยะนะคะ เด็กๆทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าขยะมีโทษมากมายเลย คือขยะนะคะจะส่งกลิ่นเหม็นทำให้อากาศเสียสร้างความเดือดร้อนเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆทำให้เกิดความสกปรกไม่น่าดู และที่สำคัญเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เอ๊ะถึงแม้ขยะนะคะจะมีโทษมากมายเลยก็ตามนะคะ แต่ก็มีประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกันนะคะเด็กๆ ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นการนำขยะมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อนำไปรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็นำไปรีไซเคิลค่ะนำมาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่ค่ะ กระถางต้นไม้เป็นต้นนะคะ ค่ะ การนำมาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้แบบนี้นะคะ ที่สำคัญเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านเราด้วยนะคะ และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อนของเราด้วยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องประโยชน์และโทษของขยะ เด็กๆพอทำความเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรทิ้งขยะให้ถูกที่และถูกถังนะคะ คัดแยกขยะก่อนทิ้งเสมอๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ